ใครที่ว่าคู่ควรบ้าง น้องโอชนเดือดอัสซันดูลาชิงเข็มขัดฟลายเวทที่ว่างศึก ONE ลุมพินี 147 บัลลังก์แชมป์โลก ONE muaythai รุ่นฟลายเวทว่างลงตั้งแต่ปี 2567 นะครับ หลังรถถังจิตเมืองนนท์ถือครองมายาวนาน 5 ปี ก่อนพลาดทำเข็มขัดหลุดมือบนตาชั่งตำแหน่งสูงสุดของรุ่นนี้จึงไร้เจ้าของนะครับ ท่ามกลางการรอคอยของแฟนมวยทั่วโลกเนี่ย วันนี้ถึงเวลาแล้วที่จะมีราชาคนใหม่ก้าวขึ้นมาครองเข็มขัดเส้นนี้อย่างสมศักดิ์ศรีสักที เดิมทีน้องโอเคยถูกวางไว้ให้ขึ้นชิงบัลลังก์แชมป์โลก ONE muaythai รุ่นฟลายเวทกับรถถังในศึก ONE 173 ที่ประเทศญี่ปุ่น เมื่อเดือนพฤศจิกายน 68 ที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามห้าไฟหยุดโลกต้องยกเลิกไปแบบกระทันหัน เมื่อรถถังที่ผ่านการชั่งน้ำหนักและวัดค่าน้ำมีอาการป่วยจนต้องนำตัวส่งโรงพยาบาล ในขณะที่น้องโอเองก็ผ่านเกณฑ์ค่าน้ำตามที่กำหนด แต่ว่าน้ำหนักของน้องโอเนี่ยมันก็ตกตาชั่งด้วยเหมือนกันนะครับ แต่ทั้งคู่ก็ตกลงที่จะชกแล้วนะครับ แต่พอถึงวันจริงเนี่ยรถถังกลับป่วยซะงั้น หมอก็เลยไม่ให้ขึ้นชกก็เลยยกเลิกไปตามการ ผลงานล่าสุดของน้องโอนะครับก็คือการกู้ศรัทธาด้วยการถอนแค้นชนะคะแนนเอกฉันท์ก้องธรณีสอสมหมายในศึก ONE Fight Night 31 เมื่อเดือนพฤษภาคมปี 68 พร้อมกับรับโบนัส 50,000 ดอลลาร์สหรัฐไปครอง จากผลงานอันยอดเยี่ยมบนเวทีระดับโลกนะฮะเปิดทางให้เจ้าตัวเนี่ยได้รับโอกาสขึ้นชิงเข็มขัดอีกครั้งหนึ่งและครั้งนี้น้องโอก็พร้อมทุ่มสุดตัวหวังดับห้าวอัสซันดูลาเพื่อก้าวสู่จุดสูงสุดในวัยเข้าใกล้ 40 ทางฝั่งอัสซาดูลานั้นหลังคว้าสัญญา ONE มาครองก็เปิดตัวในศึก ONE Fight Night 39 ช่วงต้นปีอย่างร้อนแรงด้วยการปิดเกมน็อกเอาท์ยก 2 เหนือก้องธรณีแบบเด็ดขาด โดยชัยชนะดังกล่าวทำให้เขาสานต่อสถิติไร้พ่ายใน ONE เป็นไฟท์ที่ 7 ติดต่อกันแล้วนะครับ พร้อมกับรับโบนัส 50,000 ดอลลาร์สหรัฐ ตอกย้ำสถานะตัวอันตรายของรุ่นนี้ ทุกคนไม่สามารถที่จะมองข้ามได้ หลังจากนั้นอัสซาดูลาก็ประกาศชัดถึงเวลาของตัวในการขึ้นชิงบัลลังก์แชมป์โลกมวย ONE รุ่นฟลายเวทฮะที่ว่างอยู่ และทาง ONE ก็ตอบรับเสียงเรียกร้องมอบโอกาสสำคัญให้ทันที ไฟต์นี้เจ้าตัวจึงพร้อมใส่เกียร์เดินหน้าเต็มสูบเพื่อสยบยอดมวยระดับตำนานอย่างน้องโอ เพื่อก้าวขึ้นมาสร้างความยิ่งใหญ่ และจารึกบนบัลลังก์ของรุ่นนี้ให้แฟนมวยต้องจดจำ ตอนนี้นะฮะทุกสายตาเนี่ยจับจ้องไปด้วยใจระทึกว่าสุดยอดนักสู้คนไหนจะได้ขึ้นเป็นราชาคนใหม่ของรุ่นฟลายเวท ศึกนี้คือการพิสูจน์ระหว่างความเก๋าของน้องโอกับพลังสดของอัสซาดูลานะครับ สุดท้ายไม่ว่าใครจะสมหวังได้เข็มขัดสุดล้ำเส้นนี้ไปพาดบ่าแฟนมวยชาวไทยก็เตรียมพร้อมรอรุ้นไม่พลาด ส่วนอีกคู่หนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ตามคำเรียกร้องนาเบียป้องกันแชมป์ครั้งแรกดวลแลมโบ้เล็กศึก ONE ลุมพินี 147 นาเบียวผงาดคว้าแชมป์โลกมวย ONE รุ่นเฟเธอร์เวทเฉพาะกาลหลังโชว์ฟอร์มดุไล่ถล่ม TKO นิโคคาเลโลจากสกอตแลนด์ในศึก ONE 170 เมื่อเดือนมีนาคมปี 67 ก่อนสานต่อความร้อนแรงรีแมตช์ล้างตาเอาชนะซูเปอร์เล็กมวยไทยด้วยคะแนนเอกฉันท์ในศึก ONE 172 เมื่อเดือนมีนาคม และเพียงแค่ 3 เดือนต่อมาเขาก็ได้รับโอกาสแต่งตั้งขึ้นมาครองบัลลังก์ของรุ่นนี้อย่างเป็นทางการ เดิมทีไฟต์ล่าสุดนาบิลมีโปรแกรมป้องกันแชมป์ครั้งแรกกับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ราชัน ONE คิกบ็อกซิ่งนะครับรุ่นเดียวกันเลย แต่สุดท้ายฝั่งผู้ท้าชิงถอนตัวกระทันหัน เพราะว่าได้รับบาดเจ็บจากการฝึกซ้อมนะครับทำให้นาบิลเนี่ยต้องโยกไปชกคิกบ็อกซิ่งในรุ่นเฟเธอร์เวทน้ำหนัก 145-155 ปอนด์ครั้งแรกแทนนะครับ และสามารถบุกเอาชนะฮิโรมิวาจิมะได้ถึงประเทศญี่ปุ่น ด้วยคะแนนเอกฉันท์ในศึก ONE 173 เมื่อเดือนพฤศจิกายนปี 68 ที่ผ่านมานะครับ ส่วนไฟต์นี้นาบิลจะหวนกลับมาโชว์ทักษะ muaythai ขั้นเทพให้กับทุกคนเห็นอีกครั้งหนึ่ง และพร้อมสยบผู้ท้าชิงฟอร์มฮอตที่รักษาเข็มขัดครั้งแรกให้ได้นะครับ ในขณะที่แลมโบ้เล็กนักชกเจ้าของสัญญา ONE รายแรกจากเวที ONE ลุมพินีกำลังอยู่ในช่วงฟอร์มพีคสุดขีด หลังเก็บชัยชนะเหนือคู่แข่งต่างชาติตัวตึงมาแล้ว 5 ไฟต์ติดนะครับ โดยผลงานล่าสุดในศึก ONE Fight Night 39 เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยแลมโบ้เล็กโชว์ฟอร์มดุอัดน็อกอับซาดุลลา ดายาคาเอฟมวยหมัดจากรัสเซียไปได้อย่างเด็ดขาด พร้อมคว้าโบนัส 50,000 ดอลลาร์ หลังคว้าชัยชนะติดต่อกันเป็นไฟต์ที่ 5 แลมโบ้เล็กก็ได้สัมภาษณ์บนเวที เผยเป้าหมายต่อไปคือการท้าชิงเข็มขัดรุ่นเบนเตอร์เวทจากนาบิล และตอนนี้โอกาสที่เขาเฝ้ารอมาถึงแล้วนะครับ เมื่อได้รับโอกาสครั้งสำคัญที่สุดในชีวิตให้ก้าวขึ้นชิงบัลลังก์กับนาบิลในไฟต์หน้านี้เอง ตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่นาบิลเนี่ยจะต้องทำหน้าที่ป้องกันแชมป์เข็มขัด ONE muaythai รุ่นเบนเตอร์เวทเป็นครั้งแรก ซึ่งต้องรอลุ้นกันต่อไปนะฮะว่านาบิลจะสามารถเปิดฟอร์มรักษาเข็มขัดเอาไว้ได้ หรือจะเป็นแลมโบ้เล็กที่คว้าชัยชนะติดต่อกันเป็นไฟต์ที่ 6 กันแน่ และขึ้นแท่นเป็นราชาคนใหม่ ต้องรอดูใน ONE ลุมพินี 147 ถ่ายทอดสดจากสนามลุมพินีนะฮะวันศุกร์ที่ 20 มีนาคมนี้ เพื่อนๆนะครับคิดว่าคู่ไหนมีโอกาสที่จะชนะ สามารถที่จะคอมเมนต์มาพูดคุยกันอย่างสนุกสนานได้นะครับ